เสียงของความเงียบ บทเรียนจากไฟดับ มันเริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ไฟดับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นหยุดนิ่ง อินเทอร์เน็ตหายไป พัดลมหยุดทำงาน ไม่มีเสียงของแอร์ที่เคยดังอยู่ตลอดเวลาอีกแล้ว ฉันนั่งอยู่ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยแสงสว่างแล้วก็เสียง แต่ตอนนี้มันกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้ทำ ไม่มีเสียงให้ฟัง ไม่มีสิ่งใดที่ดึงดูดความสนใจ และทันใดนั่นเอง ฉันก็ได้เจอกับสิ่งที่เราในยุคนี้แทบจะไม่เคยเผชิญหน้าเลย ก็คือความเงียบนั่นเอง ความเงียบครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการปิดเสียงด้วยตัวเอง แต่เป็นการบังคับจากสถานการณ์ นั่นก็คือไฟดับนะคะ ในตอนแรกฉันรู้สึกเหมือนกับว่าบางอย่างขาดหายไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเงียบเริ่มเผยพลังของมันออกมา ฉันเริ่มได้ยินเสียงเล็กๆที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน เสียงนาฬิกาเดิน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งเสียงของหัวใจเต้นเบาๆที่เริ่มชัดเจนมากขึ้น ความเงียบที่คุณเคยมีช่วงเวลาอยู่กับมันแบบนิ่งๆสักพัก เคยสังเกตไหมคะว่าคุณได้คำตอบบางอย่างจากณเวลานั้น บางครั้งความเงียบคือพื้นที่ที่ให้ความคิดได้ตกผลึก คือเวลาที่เราหยุดพูดแล้วก็เริ่มฟังอย่างจริงๆจังๆสักที ฟังความรู้สึกของตัวเอง ฟังความเหนื่อยล้าของหัวใจ ฟังเสียงเบาๆที่เราเคยมองข้ามไป และในช่วงเวลาที่ไฟดับ ฉันก็ได้พบกับครูที่ดีที่สุด ก็คือตัวฉันเอง การอยู่กับความเงียบไม่ใช่การที่เราจะต้องโดดเดี่ยว แต่มันคือการเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ในความเงียบเราจะเริ่มสังเกตได้ถึงสิ่งรอบตัวที่เราเคยมองข้ามไป เสียงลมหายใจเข้าออก ความรู้สึกบนผิวหนังตอนลมพัด สิ่งเหล่านี้คือชีวิตที่เราไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น หรืออาจจะไม่เคยสังเกตมัน และทั้งหมดนี้ ฉันก็พบจากการที่ไม่มีอะไรเลย ฉันจุดเทียนเล่มหนึ่งแสงจากเปลวไฟสว่างเพียงน้อยนิดแต่กลับทำให้บรรยากาศในห้องอบอุ่นขึ้น ฉันรู้สึกเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆที่เคยมองข้ามรูปถ่ายเก่าหนังสือที่วางไว้โดยที่ไม่ได้เปิดหรือฝุ่นอาจจะเคลอะแล้วก็ได้ หรือแม้แต่สมุดที่เคยเขียน ฉันเริ่มเขียนสิ่งที่รู้สึกในขณะนั้นและได้เรียนรู้ว่าความเงียบไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยคำตอบ ความรู้สึก และความจริงที่เราไม่เคยให้โอกาสมันได้ปรากฏตัวเลย ความเงียบไม่ได้ทำให้เราเหงาค่ะ แต่มันทำให้เราเผชิญหน้ากับสิ่งที่แท้จริงที่เกิดขึ้นภายในตัวเราเอง และนั่นคือสิ่งที่คนจำนวนมากพยายามหลีกเลี่ยง ความเงียบสามารถกลายเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจ เมื่อเราเงียบ เราจะรู้สึกถึงลมหายใจ ความรู้สึกที่แท้จริง ทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัวและเชื่อมโยงกับปัจจุบันได้อีกครั้งหนึ่ง ความเงียบไม่ได้เป็นเพียงความว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ บางครั้งคำตอบที่เราตามมาทั้งชีวิตอาจอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆที่ไม่มีเสียงใดเลยนอกจากเสียงตัวเราเองก็ได้ ฉันเคยอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกสับสนนะคะ ไม่รู้จะเลือกเส้นทางไหนดีจนวันหนึ่ง ดิฉันตัดสินใจปิดทุกอย่างและนั่งอยู่เงียบๆริมหน้าต่าง ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงรบกวน มีแค่ลมที่พัดมาเบาๆผ่านผ้าม่านเท่านั้นเอง ในช่วงเวลานั้นดิฉันได้ยินเสียงของบางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตใจ มันไม่ใช่เสียงที่เป็นเสียงพูด แต่เป็นความรู้สึกที่ชัดเจนว่า ฉันต้องเริ่มจากตรงนี้แล้วล่ะ มันเหมือนเราได้ใช้พื้นที่เสียงภายในได้พูดกับตัวเราจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องไม่ไปเอ่อคุณไม่จำเป็นจะต้องไปปฏิบัติธรรมหรืออยู่คนเดียวบนยอดเขาเลยนะคะ เริ่มต้นได้ง่ายๆเลยแค่ปิดเสียงโทรศัพท์ ห้า นาทีต่อวัน ปิดเพลงขณะขับรถหรือนั่งนิ่งๆสักพักก่อนที่จะเข้านอนก็ยังได้ ในความเงียบคุณจะได้รู้สึกถึงการได้ยินสิ่งที่สำคัญจริงๆ ได้ยินเสียงร่างกายที่เหนื่อย ได้ยินเสียงความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือแม้แต่ได้ยินคำว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอจังเลย ที่คุณอาจจะลืมพูดกับตัวเองมานานแล้วก็ได้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยวุ่นวายหรือว่าสับสน ลองหยุดสักครู่นะคะ ให้โอกาสกับความเงียบได้พิสูจน์คุณค่าของมัน ในความเงียบเราอาจจะค้นพบคำตอบ ค้นพบความกล้าหาญหรือค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าในตอนที่มีชื่อว่าของขวัญฟรีที่เราไม่เคยเปิด ขอบคุณค่ะ